สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับ Ah-Arr Thipphawan นะคะ วันนี้อาจจะมาอัด reaction นะคะ คลิปสุดสัปดาห์ถามมิวกลัฟตอบ เออวอกไม่ถูกต้องปะเนี่ย สุดสัปดาห์ถามมิวกลัฟตอบ คุยยังไงให้เหมือนคนรักกันนะคะทุกคน <laughs> ตลกเสียงตัวเองเหมือนกันเนอะ แล้วเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยจ้า คุยลุคสีดำนี่คือแบบว่าต้องกรีดแล้วป้า หุยน่ารักถ่ายรูปยังไงให้เหมือนพรีเวดดิ้ง เจอกันครั้งแรก
คิดว่ากราฟเป็นคนที่นิ่งๆครับ เข้าถึงได้ยาก ถ้าไม่สนิทจริงน้องจะไม่ค่อยเล่าอะไร
จริงๆคือ
ก็เป็นอย่างนั้นแหละ หรือเวลาเวลาอยากรู้อะไรหรือว่าอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงต้องถามเองเขาจะไม่ค่อยเล่าหรอก
<laughs>
ถ้าเราไม่ถามเขาจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
ใช่ส่วนของผมก็ผมว่าก็เหมือนเดิมนะเพราะว่าตอนแรกที่มองพี่เขาตอนที่เจอครั้งแรกก็ feel แบบเอะใจ
เอะใจเอะใจ
เอะใจเฉยๆว่าอุ้ยแฟนคลับมากันเยอะแบบเพราะว่าวัน cast แบบแฟนคลับเขาจะมาให้กำลังใจพี่มิวกันค่อนข้างเยอะประมาณแค่นั้นครับ
แล้วตอนเนี้ย
ก็เหมือนเดิมเยอะเหมือนเดิม
เยอะเหมือนเดิม
เป็นคนยิ้มแย้มดีนะครับเพราะว่าเวลาอยู่กับแฟนคลับพี่มิวเขาก็เป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว จนตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ
ระดับความสัมพันธ์
ถ้าถามผมผมผมก็ยังตอบเท่าเดิมอ่ะ
เท่าเดิม
คำตอบก็ยังเหมือนเดิมด้วย
รักเหมือนเดิม
จะไม่มีทางเต็มครับ
ใช่
รักเหมือนเดิม
เพราะว่าถ้ามันเต็มเมื่อไหร่แสดงว่าเราหยุดเรียนรู้กันแล้ว
ต้องเรียนรู้กันด้วยนะ
ผมรู้สึกว่าการ การหยุดเรียนรู้กันน่ะ คือต้นเหตุของการเลิกความสัมพันธ์
โอ้ย
ผมรู้สึกว่าเวลาเราคบกับใครนานๆหรือว่า
เราคบกับใครนาน
ที่เขาเบื่อกันเพราะว่าเขาเลิกที่จะเรียนรู้กัน เขาไม่สนใจอีกฝั่งหนึ่งแล้วมันคือการเบื่อนั่นแหละ
ใช่
ก็เลยไม่เต็มใช่
ครับ
ๆโอ้ย
เก้า เก้าจุดเก้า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 ประมาณนี้
เก้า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  infinity อ่ะเล่นเกม
วันนี้เราสองคนครับผมจะมาแข่งกันเป่ายิงฉุบทั้งหมด
อ่ะ
ห้าตา
แพ้สั่งให้ทำหน้าอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง
ใช่ครับผมแข่งกันห้าตา
อ่ะ เชียร์พี่มิวได้ไหมอ่ะ
ครับเริ่ม
อยากเห็นน้อง
ตาที่หนึ่ง
กลับคำหน้า
หนึ่ง สองสาม
แบบ อุ้ยใจตรงกันเด้อ อุ้ยใจตรงกันน่ะ
หนึ่งสองสาม
อา
ทำห่น้าตอน โดนชอปเปอร์เลียเลียหน้า
ฮะ อ้า ชอบอ่ะ
เออสนุกเหมือนกันในเกมเนี้ย
อ้า
เอาเดี๋ยว มาตาที่สอง
ตาที่สอง หนึ่งสองสาม
โอ้ย
อ่า ทำหน้าตอนที่โดนจูข่วน ปากล่างข้างซ้าย
โอ้ย เขาเป็นกันอย่างนี้เลย
อ่ะ
โอ้ โอ้ย
อ้า
ข้อที่สาม
ไม่ได้ ก
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยอะไรดีนะทำหน้าตอนที่ เทคโนโดนไทยตบหัว
อ๋อผมต้องทำหน้าเทคโนนะ
ใช่เราเป็นเทคโนแล้วโดนไทยตบหัว
อืม มือหรือเนี่ย
โอ้ย
ชอบพูดอย่าง
ติดปากพี่ไมค์เขาพูดติดปากพี่ไมค์
ชอบพูดอย่างนี้
มือหรือเนี่ย อันนี้อันนี้เทคโนชอบพูด
ข้อที่สี่ครับผม
โอ้นี่สองตาเลย ตาสองข้าง เอาหน้าไทยตอนกำลังด่าทาน
ต้องเป็นไทยด้วย
ต้องเป็นไทยด้วย
เอาหน้าไทยตอนด่าทาน
เราจะเซ็นเซอร์หรือเปล่า การมึงทำของมึงเนี่ย
เอาไงไทย
เป็นไทยที่เหมาะกับชีวิตจริงพี่มากกว่า
อ้าว
กี่ข้อที่เท่าไหร่เลย
อุ้ย
ข้อที่สี่ข้อสุดท้ายแล้ว เอาแพ้
ทำหน้าตอน ยกดัมเบลหนักยี่สิบโล
ยกแขนเนี่ย
ยกแขนเล่นเล่นหน้าแขน
ยกไม่ไหว
หนัก
ยกไม่ไหว
นั่นไง
อ่ะ
ล้นหลาม
ยกไม่ขึ้น อุ้ยยกไม่ไหวกูเอียงเด้อ
เหนื่อยเลย
ก็เสร็จไปแล้วครับผมก็น้องกัฟชนะสามต่อสองครับ
เย้
เย้
ก็สำหรับวันนี้นะครับ มากับลาอะไรเร็วกว่า
อ่า
ลาเร็วกว่าเพราะว่า
ลาเพราะว่าลาไปก่อน
ลาก่อนครับ
ลาไปก่อน
เอ้ยน่ารั
ขอฝากปกสุดสัปดาห์เล่ม
ก
มิวกลัฟ
เย
เย้ไว้ในอ้อม้อกอ้อมใจด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
เจอกันครับ
ก็บอกเอาใจ วิบุย ค่ะทุกคนก็ได้จบไปแล้วนะคะ เป็นคลิปที่แบบน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน มีความตลกเนาะ มีความแบบ โอ๊ยโมเมนต์ต่างๆนะคะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า